เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้นะสนุกมากเลยครับ ได้เรียนเกี่ยวกับการเงิน
อ่า
ใช่ครับ บอกเลยวันนี้สนุกมากแน่ๆ ThaiPFA ครับ ศูนย์อบรมต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทยในการจัดอบรมและพัฒนาหลักสูตรนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ครับ วันนี้เรามากันที่เชียร์รังสิตนะครับ กับโครงการ The Hub นะครับ มาทำอะไร โอ้โห ซี อี โอ มานะครับพอดี ซี อี โอ คุณการนะครับ หรือคุณกาญจนา อ๊อดทรัพย์นะครับ นักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ลูกศิษย์ของเรานี่เองนะครับ และเป็น ซี อี โอ ของ Findice Education ซึ่งอย่างที่คุณการให้สัมภาษณ์มาทุกสื่อนะครับ ใน passion ในการทำ Findice ขึ้นมา หรือ Board Game การเงินให้กับเด็กขึ้นมา การเขาอยากเห็นคนไทย และอยากเห็นอนาคตเด็กไทยที่มีความรู้ทางด้านการเงินที่ดี การปลูกฝังรากฐานความรู้ทางการเงินที่มั่นคงและยั่งยืน ต้องปลูกจากต้นกล้าเล็กๆ อย่างเยาวชนของพวกเรานี่แหละครับ และในช่วงวันแม่วันนี้นะครับ Findice ก็จัดกิจกรรม Money PlayGround ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผมเฝ้ารอมานาน เพราะเป็นกิจกรรมที่จะจำลองการใช้ชีวิตของเด็กในวัยทำงาน แต่หาเงินใช้เงิน วางแผนการเงิน ปกป้องเงิน ต่อยอดเงิน สร้างความสุขความมั่งคั่งให้กับตัวเองและครอบครัว เป็นการจำลองผ่าน Board Game การเงิน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผมว่าโคตรเจ๋งเลยอะตอนเด็กนะ ผมได้เรียนรู้เล่นเกมประเภทนี้จะวางแผนการเงินให้ตัวเองได้ดีกว่านี้ มันจะมีเกมไหนที่สามารถเล่นแล้วสนุก สามารถทำให้พฤติกรรมเด็กได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อย่าลืมนะครับ รากฐานการโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เราต้องปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็ก วันนี้ไม่ได้มาแค่ Findice นะครับ ซี อี โอ Kid Finance ก็มาด้วย เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ คุณแนนอาจารย์ติวโมดูลหนึ่งของ Next Gen ของ ThaiPFA ของเรานะครับ มากับบรรยากาศกิจกรรมนะครับ ทั้งผู้ปกครองและเด็กก็สนุกไปพร้อมกัน ได้ทั้งความรู้นะครับ ได้เรียนรู้ตั้งแต่ทำธุรกิจเล็กๆ สร้างรายได้ วางแผนลงทุนการออม และจบเกมด้วยความมั่งคั่งและรอยยิ้มครับ ขอชื่นชมผู้ปกครองที่ให้ความสำคัญการปลูกฝังความรู้ทางการเงินตั้งแต่เด็กนะครับ เพราะนี่คือทักษะชีวิตที่มีคุณค่ามากที่สุดในอนาคตครับ ฐานะ ThaiPFA ศูนย์อบรมต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทยในการจัดอบรมหลักสูตรนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี เห็นลูกศิษย์นำความรู้ไปต่อยอดเกิดประโยชน์ต่อสังคม เพื่อสร้างแรงกระเพื่อมการส่งเสริมความรู้ทางด้านการเงินให้กับคนไทย เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น สุดยอดเลยครับ เสียงปรบมือให้ Findice ครับ
ว่าสามสี่อ่ะ